สวัสดีครับ นี่คือช่อง TutorGG และคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของการสรุปเนื้อหาความสัมพันธ์และฟังก์ชัน ในคลิปแรกเราได้รู้จักเรื่องความเรื่องความสัมพันธ์ แล้วก็รู้ว่าฟังก์ชันคืออะไรกันไปแล้ว ในคลิปนี้เราจะมาดูอีกสองหัวข้อก็คือเรื่องโดเมนและเรนจ์กับเรื่องประเภทของฟังก์ชันกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย โดเมนและเรนจ์เราจะมารู้จักกันทีละคำ คำว่าโดเมนเนี่ย เราจะย่อด้วยตัวอักษร D แล้วก็ห้อยตัว R ที่แปลว่าความสัมพันธ์นะ โดเมนคือตัวหน้า หรือก็คือค่า x นั่นแหละ ที่เป็นไปได้ของฟังก์ชันโอเค ถ้ามีกราฟ เราจะมาหาโดเมนกันโดยการดูกราฟ วิธีการก็คือ ดูว่าค่าแกน x เป็นอะไรได้บ้าง อืม แค่นี้เลย มาดูกราฟของเรา อันนี้คือกราฟไซน์นะ มันก็จะวิ่ง x ตั้งแต่ลบ infinity ถึง infinity เลย คือ x เป็นอะไรก็ได้เลย อันเนี้ยทั้งแกน อืม เพราะฉะนั้นเราเลยสามารถสรุปได้ว่า กราฟฟังก์ชันไซน์เนี่ย โดเมน คือเปิดลบ infinity ถึง infinity หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นจำนวนจริงเลยนั่นเอง เป็นอะไรก็ได้ ทีนี้มาต่อกันที่คำว่า range range ที่จริงก็จำง่ายๆแหละ มันก็ตรงข้ามกับโดเมนนะ ย่อว่าตัว R นะ range คือตัวหลัง หรือก็คือค่า y ที่เป็นไปได้ อ่ะ ขอย่อหน่อยนะ ที่เป็นไปได้ของฟังก์ชัน วิธีการดูกราฟ เมื่อกี้โดเมนเราดูแกน x อันนี้เราดูแกน y ดูว่าเป็นอะไรได้บ้างเหมือนเดิมอ๋อ เมื่อกี้ลืมบอกแกน y ก็คือแนวนอน ให้แนวตั้งนะ ส่วนแกน x เนี่ยก็คือแนวนอน อ่ะ กลับมาที่ range ของเรา ฟังก์ชันเดิม ฟังก์ชัน sin เราจะเห็นว่า sin เนี่ยมันจะแกว่งขึ้นลง แกว่งขึ้นลงอยู่ แกว่งอย่างนี้นะ ซึ่งค่า y ที่เป็นไปได้ของฟังก์ชันนี้มันจะอยู่แค่ระหว่างลบหนึ่งถึงหนึ่งนี่แหละ เพราะฉะนั้นสรุปเลยง่ายๆ range ก็คือลบหนึ่งถึงหนึ่งนั่นเอง เป็นวงเล็บปิด โอเค ทีนี้ถ้าเราไม่อยากวาดกราฟล่ะ ถ้าสมมุติเขาให้มาเป็นสมการเราทำยังไง มีสอง มีสองข้อที่ต้องทำ ข้อแรกจัดรูป ข้อสองดูเงื่อนไข ถ้าเกิดเราจะหาโดเมน ให้เราจัดรูปโดยเขียน x ขอโทษขอโทษเขียน y ในรูป x ก็คือเขียนเป็น y เท่ากับตึ๊ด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  x ทางขวาเป็น x ก็คือให้มันเป็น y โดดๆนะ แล้วถ้าเกิดเราจะหา range เราจะเขียน x ในรูป y ก็คือเป็น x ตัวเดียวโดดๆ และอีกฝั่งหนึ่งก็มีแต่ y หลังจากเราจัดรูปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดูเงื่อนไขกันต่อไป ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเจอแค่สี่อันนี้แหละ ก็คืออันดับแรกเศษส่วน สมมุติเราเจอเป็น a เท่ากับ b ส่วน c อย่างเช่นสมมุติเราจะหาโดเมนนะ เราก็จัดรูปมาเรียบร้อย เราเห็นมีตัวส่วนอยู่ข้างล่างในทางขวามือเนี่ย อันดับแรกเราต้องรู้เลยว่า ตัวส่วนต้องไม่เป็นศูนย์ นี่แหละคือเงื่อนไขที่เราจะมาเช็ค แล้วก็โดเมนจะเป็นค่านี้ไม่ได้ โอเคไหม ต่อมาค่าสัมบูรณ์ absolute นะ a เท่ากับ absolute b อันนี้เราจะรู้อะไร เราจะรู้ว่า a เนี่ย ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ทันที ยกกำลังล่ะ a เท่ากับ b ยกกำลัง n อันนี้เอาเฉพาะ n เป็นเลขคู่นะ สอง สี่ หก แปด เป็นเลขคี่ไม่เอา เป็นเลขคี่นี้ไม่มีข้อจำกัดเลย ถ้าเกิด n เป็นเลขคู่ เราจะได้รู้เลยว่า a เนี่ยต้องเป็นบวกเท่านั้น หรือเป็นศูนย์นะ ก็คือ a ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ อีกอันหนึ่งคล้ายๆกันคือเรื่อง root สมมุติ a เท่ากับ รากที่ n ของ b โดยที่ n เป็นเลขคู่เหมือนเดิม อันนี้เราจะรู้อะไร เราจะรู้ว่า a ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์นะ เพราะเป็นผลลัพธ์จากการถอด root และ b b อยู่ข้างใน root จะต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ด้วย โอเค ประมาณนี้ จัดรูปเสร็จแล้วก็มาเช็คเงื่อนไข ต่อมาประเภทของฟังก์ชัน เราเรียนไปแล้วฟังก์ชันคือ x หนึ่งค่าต้องให้ y หนึ่งค่า อันนี้เราจะมาเรียนกันว่าประเภทใหญ่ๆของฟังก์ชันมีกี่อัน ซึ่งก็มีที่ค่อนข้างพิเศษเนี่ยจะมีอยู่สี่ประเภท อันแรกเราเรียกว่าฟังก์ชันจาก A ไป B โดยเงื่อนไขของอันนี้ ก็คือต้องใช้โดเมน A ครบ แล้วก็ range ต้องเป็น subset ของ B ดูตัวอย่างการโยงเลย A ครบคืออะไร ก็คือ หนึ่ง ต้องโยง หนึ่ง ต้องถูกใช้ สาม ต้องถูกใช้ ห้า ต้องถูกใช้ อันนี้ทุกตัวต้องถูกใช้หมดเลย แต่ที่ต้องระวัง ถ้าเกิด หนึ่ง มันไปโยงอีก โยงหา y อีกค่าหนึ่งอันเนี้ย จะไม่ใช่ฟังก์ชันแต่แรกแล้วเนอะ ถ้าไม่ใช่ฟังก์ชันเราก็จะไม่มาแบ่งประเภทกันอย่างนี้ โอเคไหม อันดับแรกต้องเป็นฟังก์ชันก่อนเลย อ่ะ อันเนี้ยเราใช้โดเมนครบแล้ว ใน A เราใช้ครบทุกตัว แต่ B ใช้ไม่ครบไม่เป็นไร แบบนี้เราจะเรียกว่าฟังก์ชันจาก A ไป B ต่อมาฟังก์ชัน หนึ่งต่อหนึ่ง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าฟังก์ชัน one to one เงื่อนไขอันนี้ต้องเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ก่อน ก็คือ A ต้องใช้ครบ และ range ต้องเป็น subset ของ B เสร็จแล้ว ถ้าเกิด y เท่ากัน x จะต้องเท่ากันด้วย อ่า เป็นเงื่อนไขที่เพิ่มมาอีกข้อ เป็นยังไงล่ะ ลองลากกราฟให้ดู อ่า สมมุติหนึ่งคู่กับสี่ สามคู่กับสอง ห้าคู่กับหกก็ได้ อันนี้ตอนนี้เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B แล้วนะ เพราะว่า A เราใช้ครบ ทีนี้มาดูกันว่า ถ้าเกิดเรารู้ค่า fx fx ก็หมายถึง b นั่นเอง มันคือค่า y นะ หรือสำหรับอันนี้ก็คือเป็นสมาชิกในเซต B อ่ะ ถ้าเรารู้ว่าค่า b เป็นสี่ เรารู้ไหมว่า a ต้องเป็นเท่าไหร่ a เป็นหนึ่งนะ เพราะว่ามันโยงกันเป็นเส้นเดียว ถ้ารู้ว่า b เป็นสอง รู้เลยว่า a ต้องเป็นสามเท่านั้น b เป็นหก a ต้องเป็นห้าเท่านั้น แบบนี้แหละเราจะเรียกว่าฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วเมื่อไหร่จะไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อมันมีการชี้ไปที่ y ค่าเดียวกัน อันนี้สมมุติเรารู้แล้วว่าเซต b เท่ากับสอง เรารู้แล้วค่า fx เท่ากับสองนะ เราจะรู้ไหมว่าค่า x เป็นเท่าไหร่ เป็นสามก็ได้ เป็นห้าก็ได้ ถูกไหม แบบนี้จะไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งโอเค วิธีจำของพี่ก็คือหนึ่งต่อหนึ่งคือ y ไม่ควบสอง อ่า เมื่อกี้ x ไม่ควบสองแล้วนะสำหรับการเป็นฟังก์ชัน แต่ถ้าจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง y ต้องไม่ควบสองด้วย โอเค มาต่อกันที่ฟังก์ชันประเภทต่อไป เราเรียกว่าฟังก์ชันทั่วถึง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าฟังก์ชัน onto เงื่อนไขก็คือเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B เหมือนเดิม และต้องใช้ range ใน B ให้หมด เออ จาก A ไป B เนี่ย B ไม่ต้องหมดก็ได้ใช่ไหม แต่อันนี้ที่สำคัญคือ range ใน B ต้องครบนะ ก็คือต้องเป็นการจับคู่ที่ทำให้เซต B หมดอย่างนี้เป็นต้น ถ้าสมมุติทุกอันไปรวมสองหมดเลย อันนี้ไม่ใช่แหละ B ไม่ครบก็ไม่ได้นะ นี่แหละเขาเรียกว่าฟังก์ชันทั่วถึงต้องแจกให้ครบทุกคนใน B ต่อมาเป็นทั้งหนึ่งต่อหนึ่งและทั่วถึงเลย เงื่อนไขก็นั่นแหละเป็นทั้งหนึ่งต่อหนึ่งและทั่วถึง เป็นยังไง ก็คือ x หนึ่งค่าให้ y หนึ่งค่ารักเดียวใจเดียว y หนึ่งค่าก็ต้องให้ x หนึ่งค่า และสมาชิกต้องถูกใช้หมดด้วย ทั่วถึง โอเคไหม อันนี้เราจะสังเกตได้เลยว่า สมาชิกใน A เนี่ย จะต้องเท่ากับสมาชิกใน B แล้วก็ต้องจับคู่กันเองให้ครบ โดยที่ไม่มีการใช้ตัวซ้ำ อันนี้แหละถึงจะเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งและทั่วถึงได้ และก็จบแล้วสำหรับการสรุปความสัมพันธ์และฟังก์ชันในคลิปที่สอง เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปที่สาม อีกสองหัวข้อ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง TutorGG ด้วย สวัสดีครับ